สวัสดีครับ สวัสดีครับผม รอบนี้ผม ก็ได้จัดรถใหม่มาอีกแล้วนะครับผมก็ รอบนี้ผมก็จะมาแต่งเป็น Nissan Skyline 2000 GTR นะครับผม ไปลุยเลย ผมก็จะแต่งเป็นชุดแต่งก่อนละกันนะครับผม ถ้าไปแต่งเครื่องก็จะแพงครับผมเงิน 300,000 เนี่ยไม่พอแน่นอน ผมจะไล่เป็น กระโปรงหน้าก่อนเลยละกันครับ โอ้มีอันเดียวเองเหรอวะ อันเดียวเอง โอ้โห ทำไมของแต่งน้อยจังเลย เป็นฟิล์มกระจกก็เอาเป็น100ทำไมมันน้อยจังนะ โอ้โห3ชิ้น ตายแล้ว เป็นอันนี้แล้วกันครับผม สวยสุดละสำหรับผมนะ ส่วนอันนี้มี2ชิ้นครับผม โอ้โคตรน้อย มาเป็นสีขาวแล้วกันครับผม สวยดี ต่อมาก็เป็น จะเป็นไฟหน้ารถยังไงเนี่ย เป็นกระจกมองข้างนะครับ จะเป็นคลาสสิกหน่อยนะ เอาเป็นนี้แล้วกันสีเงิน 750 บาท ผมจะเปลี่ยนเป็นหน้า อ๋อ นี่ไงไฟหน้า อ๋อ กว่าจะทำมาได้ ผมชอบอันนี้มากกว่า สวยดี อันนี้เลยละกัน 750 บาท ต่อมา ก็เปลี่ยนซุ้มกระโปรงหน้านะครับ ปรับนิดนึง ปรับนิดนึง อันนี้มี9ชิ้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ความชอบของผมอีกเหมือนเดิมครับผม ผมก็จะเอาเป็นอะไรที่มันใหญ่ๆครับผม แบบนี้แหละ เป็นสีแบบนี้แหละ 2,000 บาท มาต่อที่ล้อครับทีนี้ อันนี้ก็จะเอาแบบ ที่ผมชอบเลย เป็นนี้แล้วกัน ก็จะเอาแบบ ล้อแม็กแบบไหนดี อันนี้สวยละผมว่า นี่อันนี้สวย ต่อมาเป็นสีครับผม ก็จะเป็นสีดำนะ ดำด้านเลยแล้วกัน สวยดี ดำเงาไหม ดำเงาก็สวยนะ มันเป็นดำคาร์บอนดี เอาเป็นอันนี้แล้วกันครับผม ต่อมาจะเป็น สีขอบ เอาเป็นเงาสีขาวดีไหม ก็จะสวยนะเงาสีขาว ขาวเงินเงิน ขาวเงาดีกว่า ขาวเงาก็สวยนะ นี่ขาวเงาเลย แล้วก็วงล้อเอาใหญ่สุดเลยครับผม ใหญ่สุดเลย เสร็จ นี่เป็น จานเบรกใช่ไหม เอาเป็นอันนี้ละเปลี่ยนแปลงดีที่สุดละ อันนี้ก็เอาแบบตามความชอบของ ผมอีกเหมือนเดิม คงจะหมดแล้วแหละ ไปเราไปต่อล้อหลังเลยครับ ไปอย่างรวดเร็วไปอย่างรวดเร็ว อันนี้เป็นล้อ ต้องทำให้เหมือนล้อหน้านะครับ สีดำ ดำเงาใช่ไหม ดำด้าน เป็นอันนี้ ต่อมาก็เป็นขอบนะครับ สีขาว ขาวเงา ประมาณนี้ ใหญ่สุด สีเหลืองครับผม ต่อมาเป็นจานเบรก ไม่ต้องเอาเหมือนล้อหน้าก็ได้ หมดแล้วแหละ ต่อมาเป็น ซุ้มกระโปรงหลัง จะแบบใหญ่สุดเลย แพงสุดด้วย 2,000 บาท ทีละขั้นตอนครับผม นี่นะครับผมสวยสุดละ 2,500 ข้างบน อันนี้คือเปลี่ยนอะไรวะเนี่ย เปลี่ยนข้างในเหรอ ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่เห็นความแตกต่างเลย อันนี้ก็เอาแล้ว ป้ายทะเบียน กรอบก็เลือกตามความชอบ ชื่อป้ายทะเบียนก็ชื่อผมเหมือนเดิม แต่งให้แบบรวดเร็ว ต่อมา ก็เปลี่ยนไฟท้าย ไฟท้ายเอาสีไหนดี อันนี้ก็สวยนะ สีดำดี เอานี้ดีกว่าครับผม สวยดี โอ้โห มีแค่นี้เองเหรอวะเนี่ย 1,750 บาท อันนี้ก็จะเอาแบบตามความชอบเลย 2,000 บาทครับ เราจะมาปลูกตำนานกันครับ รถในตำนาน อันนี้ด้วยกัน สวยดี ผมว่าคงจะหมดแล้วแหละของแต่งเรา เหลืออะไรอีก ไม่มีแล้วแหละครับ ใช่ไหม คงจะหมดแล้วแหละ ไป เรามาต่อที่สีรถนะครับผม เราจะเป็นสีแจ่มๆซะหน่อยนะ สีไหนดี สีขาวดีไหม ขาวเงาเนี่ยก็สวย สีนี้แล้วกัน ไป save กด save อีกรอบครับผม สวยหรือยัง สวยยัง ดูก่อน อ๋อ ก็สวยแล้วนะครับ สวยแล้วผมว่า ไป เราน่าจะไปแต่งเครื่องแต่งอะไรกันแล้ว จะได้แข่งสักรอบไหมเนี่ย ใส่เทอร์โบก่อนเลยกัน โอ้โห 30,000 เลยนะ โอ้น้ำบอก11 12แพงเอาเรื่อง ผมมาแปลนอื่นก่อน 20,000 20,000 บาทแพงสุดแล้วแหละ ต้องไปซีเรียส เงินหาใหม่ได้ครับ โหหมดโคตรเร็ว ECU GU เอาแพงสุดเลยแล้วกันครับผม แพงสุดนะ20,000 บาทโอ้โห ตัง 300,000 ครับผม กับปลุกรถในตำนานนะ รถในตำนานผมต้องแรงนะ 20,000 ไปต่อครับผมไปต่อไปต่อ ต่อไปก็ต้องเป็นเทอร์โบแล้ว โอ้90แล้วนะ 40,000 บาทครับผมไม่ต้องกลัว ใส่ไปได้เหรอวะ สปริงโชคสปริงโชค 7,500ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตังเรายังเหลือครับผม อย่างนี้เลยละกัน 7,500 มันแบบแพงสุดเลยนะ เน้นแพงสุดเลยไหม เนี่ย โอ้โหนี่มันเพิ่มอะไรวะ มันเพิ่มโหดเลยวะ 7,500 เลยแล้วกันครับผม 10,000ครับผม โอ้โหยังไม่ถึงเงิน200บวกเลย ตรงนี้นะครับผมยังไม่ถึง200เลย ทำยังไงวะเนี่ย8 สปีดครับ แต่งตั้งเยอะยังไม่ถึง200กว่าเลย ถึงแน่นอนครับรอบนี้40ไหมโอ้ยังไม่ถึงอีกสวยแล้ว ต้องใส่อะไรเพิ่มมาทีนี้ โอ้โหเงิน300,000ครับเหลือ100,000ครับผม ก็ ถือว่าใช้ได้นะ ใส่เป็นสี เป็นสีไหนนี่ สีแดงไหม สีน้ำเงินยังไม่เคยใส่เลยสีน้ำเงินดีกว่าครับผม มันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ มันจะเป็นสีน้ำเงินครับผมสวยมาก ไป เราไปหาแข่งสนามสักหนึ่งสนามว่าเราจะรอดไหม200ของเรามีอยู่200นะครับเนี่ย200 239นะเราก็ต้องเลือกสนามที่ พอเหมาะกับรถ Nissan Skyline 2000 เรานะครับ ไปลุยเลยละกันครับ เราจะเลือกเป็นสนามที่ใกล้ที่สุดนะครับผม เอาเป็นอันนี้ละกันใกล้ๆแข่งใกล้ๆนะครับผมสักรอบหนึ่ง จะรอดไหม
That crew, the Dream Killers, they seen your work and they want to put on some head-to-heads. Now, winning don't mean we get above them. They're only calling this a sparring session. But you ain't passing up a chance to boost some egos.
What happened to we?
Yeah, it was we until the impound said they got no record of taking my car. Apparently it never
นี่โคตรสุด โหเหมือนจะไม่ทันเขาเลยครับ โคตรแรงข้างหน้า ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ ได้มา 22,000 ครับผม 863 บาท ในรอบนี้นะ ก็แรงไหมล่ะ ผมว่าแรงนะ ใช้ได้อยู่นะรถคันนี้ แต่ว่าผมก็จะเอาคันนี้ แล้วไปแข่งหาเงินนะครับ
Yo, it's Raziel. I'm ready to go when you are. Your wheels are waiting
สนามที่ใกล้ที่สุดก็ ผมก็ไปหาเก็บตังค์ก่อนนะครับผม
at the docks.
คลิปหน้าผมจะแต่งเป็นรถอะไรก็รอติดตามชมเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ